บัตรคนจนเช็คกันด่วนค่ะ ใครได้รับสองข้อความนี้ คุณอาจถูกตัดสิทธิ์ใช้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ เป็นข้อความแบบไหนมีวิธีแก้อย่างไรดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิ์แล้วใช้ไม่ได้นะคะ เป็นเพราะอะไรยังไงนะคะ ตรวจสอบได้ไหม มีวิธีแก้อย่างไรนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบรู้เรื่องแน่นอน แล้วก็ฝากแชร์ข้อมูลดีๆ ออกไปให้กับคนที่เรารู้จักได้รับทราบข้อมูลด้วยกันด้วยนะคะ หลายวันที่ผ่านมานะอาจจะมีคนนะคะได้รับข้อความแบบนี้นะคะ ทุกคนรูปขึ้นอยู่ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ โดยในข้อความเนี่ยได้ระบุไว้นะคะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมปีหกหกท่านยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ เนื่องจากอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์การถือครองอสังหาริมทรัพย์ของท่านและคู่สมรสอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือไปใช้สิทธิ์ที่ร้านนะคะ สแกนบัตรประชาชนของเราแล้วนะคะ ขึ้นข้อความว่าเลขบัตรประชาชนนี้ไม่สามารถใช้สิทธิ์สวัสดิการได้นะคะ กลุ่มที่ได้รับ ข้อความทั้งสองอย่างนี้นะคะ สามารถเช็คได้นะคะซึ่งสาเหตุที่ถูกระงับในครั้งนี้นะคะ เนื่องจากทรัพย์สินนะคะ รายได้คู่สมรสตรวจสอบแล้วพบว่าครอบครองเกินเงื่อนไขของโครงการที่กำหนดนะคะ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นปีงบประมาณใหม่แล้วนะคะ เดือนตุลาคมก็เป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าน่าจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ ตรวจสอบข้อมูลของผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ใครที่ตรวจสอบใหม่แล้วนะคะ พบว่าคุณสมบัตินะคะไม่ตรงตามเงื่อนไขเนี่ยตอนนี้ก็ถูกระงับสิทธิ์ไปนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ใครที่ได้รับสองข้อความนี้ก็รีบทำกันด่วน ควรโทรติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ประชารัฐสวัสดิการเพื่อถามถึงสาเหตุกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทุกคนสามารถโทรไปได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะคะกดหนึ่งแล้วก็กดแปดนะคะ โดยโทรได้ในวันและเวลาราชการเท่านั้น ครั้งนี้นะคะมีผู้ถูกระงับสิทธิ์เนี่ยจำนวน หกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสอง รายนะคะ ก็เรียกได้ว่าในรอบนี้นะคะมีหลายๆคนเลยนะคะ ถูกระงับสิทธิ์ไปค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าจากทางภาครัฐที่ออกมาประกาศอย่างชัดเจนนะคะ จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่รอลงทะเบียนใหม่นะคะ เตรียมติดตามกันได้เลยนะ อาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในเร็วๆนี้นะคะ ใครอยากลงทะเบียนใหม่บ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะคะ ส่วนใครที่โดนระงับสิทธิ์โทรไปแล้วมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ มาแชร์ผู้ติดตามของเราได้อ่านกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ ใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ วันนี้ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะ เพราะว่าหลายๆคนไม่สบายใจนะคะ และก็ไม่ทราบสาเหตุค่ะ นี่ก็นำคำตอบมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะ ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างนี้ กดแชร์กันได้เลย และเช่นเคยใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ